โอ้โหต้า หินก้อนเนี่ยร้อยตันนะเนี่ย
ห้าสิบตันพี่
ร้อยตันป้าสองร้อยตัน
เอ้ยมันมันห้าสิบตันนี่นะ
ดูยังไงไม่ร้อยตัน สองร้อย
ห้าสิบ ผมขับมาผมเจอมาหินเยอะแยะแล้วทำไมตกสองร้อยตัน
ยังไงก็ร้อย
ดูดีๆดูดีๆพี่ดูดีๆอะ
สอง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  สอง
พี่ดูไงสองร้อยตัน
สอง
ร้อยร้อยร้อย
เชื่อนะ
สองร้อยใช่ไหมผมว่าร้อย
ถ้าผมทำงานในเหมืองมาก่อนเลย
พี่ทำงานอะไรเกี่ยวอะไร
เหมืองไม่หม้อนะก็ไปโคใหญ่เลยไปโคห้าสิบตันนะขุดหินนะ
ผมขุดมาเนี่ยผมเจอหินแบบนี้นะมาเยอะมากเป็นร้อยๆเป็นพันๆลูกเลยนะพี่นะ
นี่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  นี่ถ้าหินแบบนี้มันจะเบาเนี่ยถ้าสีเนี่ย
อะ
หินแบบเนี้ยมันหินลอยน้ำได้
หินอะไรลอยน้ำ
แต่หินอันเนี้ย สีเนี่ยหินมันหนักแค่ตรงเนี้ยมันก็สิบกิโลแล้วเนี่ย ก็ดูหินใหญ่ขนาดนี้สองร้อยตันนะถึง นี่
มันถึงเหรอพี่เก่ง
ถึง
อะ
ร้อยตันนะเนี่ย
ถึงนี่นี่
ถึงเหรอ
ดูวงกว้างของมัน
สองสองสอง สอง เอา
มันถึงเหรอ
ก็ร้อยตันผมเรียนมานะเพราะว่าสูตร x หาร y อ่ะ
พี่วัดยังไงร้อยตันไอ้สองร้อยตันพี่วัดยังไง
เอาเดี๋ยวคุณให้ดูเลย
อ่ะ
สูตร x หาร y อ่ะเดี๋ยวนะ
พี่วัดแบบไหน
แล้วเรียนจบไหมเรียนจบไหมเรียนจบไหม
ผมมาจบไม่สูงหรอกแต่ผม
ผมจบสูงผมมาจบสูง
ผมขุดมาเยอะว่าหินแบบนี้เนี่ย
ผมจบปริญญาตรี
อะ
ผมจบศูนย์โอ้
ผมจบ ผมจบปริญญาตรี
สูงกว่าพี่อีก
เอ้ยผมจบปริญญาตรีเดี๋ยว
นู่นยอดมะพร้าวนู่น
เอาอันนี้ก็ประมาณ
ไม่จบอะไรร้อยดีกว่า
อันนี้ประมาณสองเมตรสองเมตรนะกว้างประมาณหนึ่งเมตร
อ่า อ่า
อ่า
พี่วัด
สอง
พี่วัดอย่างนี้เหรอ
อ่าสองคูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สอง
สองเป็นสองใช่ไหมพอสองค่าคงที่ของมันคือร้อยเมตรร้อย
สอง
ก็คือร้อยก็เอาสองคูณร้อย ก็เป็นสองร้อยเห็นไหมมันก็สองร้อยตันนี่คือวิชาเขาคำนวณมาเนี่ย เนี่ยถ้าผมจบปริญญาตรีมาผมเรียนมาเลย
อย่าเถียงกันทั้งนั้นเดี๋ยวเอารถดำมาใส่ไปชั่งเลยดีกว่า
โอ้มันจะใส่ยังไงพี่มันสองไอ้ห้าสิบตันนะผมว่าห้าสิบตันเนี่ย
เดี๋ยวเอารถ
เอา
สองร้อยตันมันไม่ถึงหรอก
เครนมายก
เล่นกันเลยไป
อ่ะ
มา
เอารถนั้นใส่ไปวัดกันเลยไปร้านปาล์มนี่ไปเอาไหม
เอาเลย เลย
มันจะยกใส่รถน้ำไปยังไงล่ะ
ก็ตีก่อนให้มันแตกแล้วก็เอาไปใส่รถน้ำไปเลยเอาไหม
เอา
ไม่ต้องตีเอาก่อนนี่แหละ
เอาก้อนนี้เอา
แล้วมันจะยกไงล่ะ
เอาพี่เก่งโทรหาเคนเลยจ้างเคนมาเลย
อ่า
วัดกันเลย
สองร้อยตันนะพี่น้อง
ฮัลโหลรถเครนนะครับ
มั่วจริง
เออ
มายกหินให้หน่อยร้อยสองร้อยตันเนี่ย
เลย
ยกไหวไหม
นี่พี่เก่งพูดสองร้อยตันเลยเห็นไหม
อ้าว
ก็มันหนักสองร้อยตัน
ตกลงมาสองร้อยหรือร้อยตัน
โอ้ยร้อยตัน
เอาโอเควัดกันเลยวัดกันเลยวัดกันเลยอยากเจอกันอ่ะ
เออ
อ่ะเอ๊ะ
แล้วไม่เรียนหนังสือแล้วมาเถียงคนจบปริญญาตรีอ่ะ
ร้อยตันอะไร
แล้วกันหนึ่งคูณสองก็ได้สองค่าคงที่มันร้อยก็คือสองร้อยตันเนี่ยวัดเนี่ยสองเมตรกว้างหนึ่งเมตร
คน มันจริงเหรอวะเนี่ย สองร้อยตันเหรอวะ คนจบปริญญาตรีหรือว่าคนบ้าวะเนี่ย สองร้อยตันเหรอวะเนี่ย
นี่แหละ